สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็ดบ้านนอกครับ นี่เป็นช่วงเวลาของการปล่อยออกมา ปล่อยออกมาใหม่ๆครับ มันจะวิ่งไล่กันครับ <laughs> ยังมันนิ่งเด้อ มันกำลังหากองหญ้าที่มันคิดว่าเป็นหญ้าที่ล้ำที่สุดครับ มันกำลังไล่ดูเป็นกองเป็นกองไป ควายผู้เนี่ยมันจังไล่ครับ ไล่เช็ค ไม่หนุนไล่เช็คหญ้าละกองในล้ำ <coughs> มันก็จริงๆมันก็หญ้าเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน มีแค่หญ้าขนแค่ สักหอบสองหอบน้อยๆนี่ครับ กินแขมไปนักครับช่วงนี้ กินหญ้าแขมมันเท่าไปเกี่ยวมาให้ ควายนี่จะ กินดีครับ มาเรือเลยแต่ละวัน ถ้าเป็นหญ้าเกี่ยวเนี่ยมันจะกินดี หญ้าเกี่ยวหญ้าตัด หญ้าแพงโกลาอย่างนี้มันจะกินหมดเลย มันจะบ่ขี้ใส่ บริเวณที่ผมกองหญ้าให้ครับ มันจะบ่มีขี้เลย ถ้าเป็นงัวนี่เราเอาเพียงเอาหญ้ามากองให้มันเวลามันกินมันก็จะขี้ไปตัวครับ จะกองที่เก่าบ่ค่อยได้ ผมจะกองไว้ หนักกว่าจำนวนควายครับนี่ เหลือนี่มันสองกองมันยังมากินแต่ เพื่อควายน้อยครับ ควายน้อยมันกินกับควายใหญ่บ่ได้ จะได้แยกออกมากินตัวเดียวครับ <coughs> เมื่อก่อนมันไม่ค่อยกินกันนะหญ้าแก่ๆนี่ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีหญ้าหญ้ามันเขียม จะกินกันดีครับ หญ้าเขียว ไอ้นี่มันเป็นทรายครับ มันนวลครับ มันนุ่ม ผมก็เลยมากองไว้นี่ เวลามันยืนมันอย่าง จะได้บ่เจ็บขาครับ มันยืนกินเหมือน เนี่ยยังไม่เคยออกแต่ครับไอ้นี่เป็นทราย ตอนนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่ครับ ถุงท้อง เลี้ยงลูกสาวอยู่ แล้วก็มีลูกอยู่ในท้องครับตัวนึงครับ เป็นควายที่บ่สูงครับ แต่ว่ากินหญ้าดี กินหญ้าดีให้ลูกตัวแม่แล้วก็ให้ลูกงามด้วย เดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะได้ผสมไอ้ขุนไป หลังเกิดประมาณเดือนสองเดือนครับ กับสัตว์แน่นอน สำหรับแม่ถุงทอง ช่วงนี้ก็พลิกมาไอมแล้วครับ ไอ นักเลย เป็นไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นภูมิแพ้ครับ แพ้อากาศนี่แหละ เมื่อก่อนก็ เวลาอากาศหนาวมันเป็นอากาศแห้งครับ ก็จะมีผล ต่อสุขภาพครับ เป็นหนักๆนี่มันจะหอบครับ หายใจลำบาก ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับ ช่วงหน้าหนาวนี่มัน เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวครับ ช่วงนี้ก็พลิกมาหนาวรอบนึงครับ อากาศช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าองศาครับ ช่วงเช้านี่จะหนาว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ราวๆนี่แหละครับ ควายนี่บ่ค่อยสะทกสะท้านแล้วครับ อากาศเย็นนี่ เฉยๆครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยลงน้ำ กินน้ำอยู่แต่บ่ค่อยลง จะมีต้มบวกอยู่ แต่งัวนี่ถ้าปล่อยออกมาเจ้านี่มันจะขนปุเลยครับ ขนฟูหมดเลย มันหนาวมันบ่ชอบ ข้อดีข้อเสียมันก็มีครับ แตกต่างกันไป ควายนี่จะชอบอากาศเย็นครับบ่สู้ร้อน งัวนี่จะสู้ร้อนครับ แต่บ่ค่อยชอบอากาศเย็น แถวบ้านผมแถวตังเชียงรายนี่ก็จะมีครบทุกฤดูครับ หนาวก็มี ฝนก็มีครับ ร้อนก็มี อันนี้ก็ปล่อยควายน้อยกินไป มันบ่มีควายตัวใหญ่มาไล่มันแต่ มันจะได้กินดีอยู่ เหลือหญ้าสองกองครับ มันไล่กันไปไป มันก็จะย้ายโมงครับ ควายน้อยก็จะย้ายโมงไปกิน ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงปลายครับ หญ้าก็หมด มันก็จะเดินกันเล็มขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันก็ไม่ค่อยมีหญ้าแล้วครับหญ้าหมดละ เหลือแต่หญ้าในแปลงครับ ยังมีอยู่ หญ้าเนเปียหญ้าอย่างแต่ว่ามันเหลืองครับ มันก็บ่ค่อยมีสารอาหาร แต่ว่ามันกินได้อยู่เป็นหญ้าสด กินได้ปกติครับ แต่ว่า ปริมาณสารอาหารมันก็จะลดลงไป ตอนนี้เป็นลูกของถุงทองครับ ตัวแม่ ตัวนี้เป็นลูกของแม่นุ่นครับตัวผู้ แม่นุ่นนี่ถ้าให้ลูกตัวแม่นี่ น่าจะได้เงินหลายแล้วครับ แต่ว่ามันออกลูกตัวผู้ครับ มาเจอช่วงที่ ควายมันราคาบ่ค่อยดี ราคาเนื้อบ่ดีครับ บ่กล้ามันก็ ให้ราคาตามสภาพครับ ตอนนี้ก็ยัง บ่ได้ซื้อเขาครับ เพราะว่าบางทีมันดู ดูสภาพควายแล้วก็ เทียบกับราคาที่ เพิ่นฮ้องกันไว้เนี่ยมัน มันเกินราคาเนื้อนักครับ มันถ้าเราเอามาแล้วมันผิดพลาดนี่ มันจะบ่คุ้มครับ ผมนี่ได้ประสบการณ์มาเลยเอาไอ้ขุนมานี่ ดีที่ว่าตีนหน้ามัน รักษาหายครับ รักษาคนเดียวได้อยู่ ถ้ารักษาคนเดียวบ่ได้แล้วก็ไป จ้างหมอมานี่หมดหลายครับ ถ้ามันรักษาบ่หายปุ๊บ เราก็จำเป็นต้องตีเป็นราคาเนื้อครับ พอดีว่า มันยัง บ่ถึงขั้นกับ ตีนเน่าครับ หันของบางคนนี่ หนักครับ หนักกว่านี้ คือมันเน่ามีหนอนเข้าเลย <coughs> อันนี้พอหันว่าเล็บมันเปิดแล้วผม บ่เอาลงน้ำเลย <coughs> แมงครบ แมงนักครับ แมงตอมตุยมตุยม เดี๋ยวไปเอายามาพ่นให้มันก่อน ยาที่ผมใจพ่นช่วงหน้าแล้งนี่ก็เป็นยาที่ ชื่อสามัญ มันจะ ไซเปอร์เมทิล ผมจะใจความเข้มข้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เวลาเขาไปซื้อเขาก็พอข้างขวดครับ <coughs> มันจะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ซาวอย่างประมาณนี้นะครับ ยิ่งความเข้มข้นนัก มันก็ <coughs> ในการใจก็ต้องระมัดระวังครับ ผมจะใจอยู่ประมาณ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างขวดยามันก็จะระบุไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะใจอยู่ประมาณ ห้าหกซีซีครับ ผสมกับน้ำประมาณห้าลิตร มันจะ มันจะพอดีเลย แมงจะตายครับ แล้วควายเขาจะบ่เป็นหยัง ควายงัว จะเริ่มพ่นตั้งแต่ช่วงนี้ครับ เพราะว่างัวมันจะมีแมงงนเกาะเมื่อวัน แต่ควายในเมื่อวันมันจะอยู่ในคอก แต่ก็พ่นในคอก บางทีเขาเปิดคอกไว้มันมีแมงงนเข้าไปครับ แมงงนดูดเลือดนะ แมงงนเริ่มเกาะแข้งเกาะขามัน นะ นะ มันจะเอาหางวีนะครับ นะ แมงงนเกาะ แมงหินแมงคุ้นกันนะครับ เดี๋ยวไปเอายามาพ่นให้มันก่อน ในคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงตัวอีกกันครับ หน้าแรงก็จะไปลืมครับพ่นยา ฝากไว้ตัว <coughs> ไซเปอร์เมทิลครับ จื่อการฆ่ามันจะ ไซเปอร์นั่นไซเปอร์นี่ครับ มันจะขึ้นด้วยไซเปอร์ก่อน จื่อการฆ่าของมันนะ จื่อการฆ่านี่ก็คือจื่อที่เขาตั้งเอาไว้ขายครับ แต่จื่อสามัญก็คือตัวยา ตัวยาที่ ที่ เป็นยาออกฤทธิ์น่ะ มันจะจื่อไซเปอร์เมทิล <coughs> ไซเปอร์เมทินอย่างประมาณนั้นน่ะ เออ ผมจะใจอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้นของมันนะ ผมก็ฝากกันไว้ครับ ช่วงหน้าร้อน จะเข้าหน้าร้อนนี่ มันจะเริ่มมีแมงนะครับ เลือกให้อย่างตายหมดครับ ยอมรับเลยว่า ใจแล้วมันบ่มีผลกระทบต่องัวต่อควาย บ่มีเรื่องการแท้ง บ่มีเรื่องการเป็นพิษครับ อันนี้ผมใจมาหลายปีละ อันนี้ก็บอกสู่กันฟัง เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ